ราศีที่เฮงสุดประจำเดือนกรกฎาคม คือราศีใด ขอเปิดตำราดูดาว เชิญพญานาคมาวนรอบกาย หยิบยันเก่าออกมาส่อง ในบรรดา สิบสอง ราศี มีอยู่หนึ่งราศีเท่านั้น ที่ฟ้าเปิด ดินยอม น้ำสถาน ดวงขึ้นจนเทวดายังลุกยืนปรบมือให้ ขอประกาศอย่างดังๆว่า ราศีที่ปังที่สุดในเดือนนี้คือ ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ผู้มีดาวเสาร์เป็นพี่เลี้ยง และดาวจันทร์อุ้มชะตา ชีวิตนี้จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป โอ้ ธนูเอ๋ย เจ้าผู้เป็นนักเดินทางแห่งโชคชะตา เดือนนี้ดวงเจ้าโดนผูกเคราะห์ดี ด้วยยันเก้ายอดจากฟากฟ้า ดาวพฤหัสย้ายตำแหน่ง ทำมุมกระชากทรัพย์ ขุนโชค ขุนลาภ และเทวะผู้เฝ้าประตูทรัพย์ ได้เปิดคลังให้ท่านแล้ว สิ่งที่คิดว่ายากกลับง่าย สิ่งที่ไม่ได้หวังกลับได้เต็มมือ ผู้ใหญ่จะเอ็นดูแบบมีสายมูอยู่เบื้องหลัง เสน่ห์แรงเหมือนลงน้ำมันพรายโดยไม่รู้ตัว ถ้าเดินทางเจอคนช่วย ถ้าลงทุนมีลาภลอย ถ้าเงียบๆอยู่ ก็ยังมีเงินเข้าจนตกใจ ชะตาพลิก ใครเคยมองข้าม จะหันกลับมามอง เรื่องงานขึ้นมือ เงินขึ้นกระเป๋า และรักก็อาจเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ พิธีกรรมเสริมพลังดวงขั้นสูง ฉบับสายขลัง ในวันพฤหัสบดีแรกของเดือน สี่ กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ให้จุดธูปเก้าดอก ตั้งจิตที่หิ้งบูชา หรือทิศตะวันออก กล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าขอเปิดประตูแห่งฟ้า ขอลาภาแห่งดิน ขอโชคลาภวิ่งเข้าหา เงินทองหลั่งไหลไม่รู้สิ้น ด้วยฤทธิพลังแห่งเทวะผู้คุ้มครองข้า โอมมสีอูมาเทวา มหาลาภาโชกัง หลังเสร็จให้นำน้ำสะอาดล้างมือ พร้อมหยดน้ำหอมกลิ่นดอกไม้สามหยด แล้วลูบหน้าว่า เงินมา โชคมา คนเมตตา เครื่องรางที่ดึงพลังขลังของราศีธนูเดือนนี้ให้ถึงขีดสุด ตะกรุดเก้ายอด พกไว้เหนือหัวใจ หรือไว้ในกระเป๋าสตางค์ช่องลับ หิน Tiger Eyes พยัญครูบาอาจารย์ หรือรูปหล่อครูบาศรีวิชัย หรือถ้าเข้าวัดได้ ให้ถวายน้ำเปล่าบูชาพระปางสมาธิ พร้อมบอกชื่อนามสกุล และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้านโชคลาภ เตือนชะตา เมื่อโชคมาแรง สิ่งหนึ่งที่ต้องรักษาให้ดีคือ ความตั้งมั่น เพราะถ้าเหลิงชะตาจะหักกลางทาง แต่ถ้าสมาธิอยู่ครับ กรรมเก่าจะถอย กรรมดีจะเปิดทางให้ไปไกลเกินฝัน จงจำไว้ ชะตาไม่ใช่ของตายตัว แต่มือเรานี่แหละ ที่ถือพู่กันวาดมันขึ้นมา และในเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีธนูคือคนที่มีพู่กันทิพย์อยู่ในมือแล้ว วาดให้สุด วาดให้รวย วาดให้รัก วาดให้ชีวิตเฮง ปัง โป๊ะไปเลยลูกพี่